แบตเตอรี่คือโดนแต่ว่า สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง JP กรุ๊ปเครื่องถ่ายเอกสารชัยภูมิครับวันนี้เรามากันสดๆเลยครับ กว่าจะเป็นช่างได้ไม่ใช่ง่ายๆนะครับเนี่ย มันต้องหัดจากการรื้อของเก่าไปขายก่อนนะครับ เพื่อฝึกประสบการณ์ในการถอดการรื้อ นะครับ เพื่อจะมาเป็นช่าง นะ มันจะได้รู้ว่าต้องถอดตัวไหนก่อนเทคนิค นะครับ เนี่ย ถอด ถอดอย่างนี้นะครับ เพราะเราต้องหาเทคนิคประสบการณ์ก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามารับชมครับอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้นำ ต้องถอดได้ไหมมัน นี่ครับพี่น้องครับโอ้ยชีวิตสั่งแต่ละชีวิต เวลาซ่อมก็จะต่อราคาด้วยครับเด้อ เวลาซื้อของก็ได้ ก็ต่อกับพอรถให้ได้อยู่ แต่ว่าค่าน้ำมันไป อย่าต่อ ขอลองหลายๆ น้ำมันมันแพง ส่วนตัวนี้จะเป็นเจ็ดศูนย์แปดหกครับนี่อันนี้แผง power เครื่องปกตินะครับนี่ อันนี้แผงไฮโวลต์แผง ดี ซี แผงมอเตอร์ เครื่องปกติจอไม่สวยจอเสียจอดับ เนี่ย สภาพนี้เราไม่ซ่อมครับ ม้างอย่างเดียว ผุนมีหดขี้หนู ขี้แมว เครื่อง warm อยู่ครับนี่เปิดมาก็ warm วืดวืดอยู่แต่ว่าจอมัน ขาว จอมันสว่าง เราก็เลยทำการตัดสินใจแล้วม้าง นะครับ ลูกดำก็มีนะลูกดำลูกดำเราก็มี ลูกดำเป็นจุดครับสามจุด ขายตามสภาพถ้าอยากได้ก็ว่ามา พายเมืองครับ นี่ จุดเล็กๆเท่าปลายปากกา สามจุด นี่รางหมุด เอาหมูมีหลอดหมึกดิ นี่เลย นี่ ชุดกระโหลกหมึก ของเราก็มี นี่ครับ เมื่อมันใช้ไม่ได้เราก็อย่าเสียดายของครับ หรืออย่างเดียว พี่ๆร้านไทย ถ้าใครมีก็กินกลางมาได้ครับ อย่าเก็บไว้มันลุกร้านครับเก่า รับซื้อของเก่าครับ เครื่องสายสารเก่าที่วงทีวีตู้เย็นพัดลม เอาหมดครับนี่ อันนี้เครื่องนี้ใช้ได้นะครับนี่อะไรเต็ม เจ็ดสี่กับห้าสอง หรือชุดดำกับเบล ฝาข้าง เจ็ดสี่นะครับ อันนี้ก็เป็นของเก่าที่เราเลือก นี่แผงลูกต่างๆครับใช้ได้หมดครับ เครื่องท่านเสียมีปัญหาติดต่อเรา ไปซ่อมถึงที่ ถ้าค่าน้ำมันมา เนี่ยอันนี้ก็เป็นที่เขาแบบแยกมาแล้ว ก็เป็นเครื่องภาษาภาษาเครื่องสีแคนนอน อันนั้นเจ็ดสี่ครับ แยกอะไรแยกอะไรทุกตัวครับอันนั้นชุดดำ สามสามกับชุดความร้อนครับนี่มีคนเอาแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ยังมีแล้วครับใครจะได้อะไรบ้าง สามร้อยห้าสิบ ปลั๊กไฟยิงเราเลยเนะ มันเป็นโค้งของมันอยู่นะปลั๊กไฟ นี่ดูพริก นี่เนาะ สวยเลยเนี่ย มีเนียม ฝาหมูอย่างดีครับ เป็นไง ไม่อยากอีภาค ชุดถาดสวยๆก็มีครับนี่ แยกครบเซ็ต มาก่อนได้ก่อนครับถ้ามาทีหลังก็ไม่ได้ครับ ชีวิตคือการต่อสู้ นี่เรามาดูกันช่างเนี่ยก็จะเป็นช่างนะพี่น้องไม่เป็นง่ายๆได้ฟรีเป็นสร้างได้ไง มันมาปุ๊บปั๊บเราต้องแบบว่า ไม่ต้องเรียนหรอกครับแต่ว่าไม่ต้องมีเทคนิคว่าการถอดเออถ้าถอดแผงนี่ต้องถอดยังไง คือเราจะเอาเครื่องดีมาถอดเลยไม่ได้ นะครับ ถ้ามันเสียหายมาก็ชิบหายไฟวอด เอาต้องเอาเคียงห้างเนี่ยมาซ่อมถอดครับพี่น้อง ขั้นตอนแรกเขาต้องหาซื้อเคียงห้างก่อนแล้วก็มาถอดนี่ว่าครับนี่ แต่ว่าอีนี่หูว่าวิธีการถอดเออต้องถอดตัวนี้ก่อนตัวนั้นก่อนเสียนะ เข้าใจบ่ เพราะตัวไปย้ำเขาไปซ่อมเนี่ยเขาเป็นสร้างแล้วว่ะ ถ้าเขาว่าอันนี้เสียเขาก็ได้ถอดถอดถือเด้ คันซุ่มซี่ซุ่มหาไปนี่เรียบร้อยครับ นั่งไห้ก้มกันรถ มันต้องมีเทคนิคด้วย เขาต้องหัดถอดก่อนหัดถอดทีละน้อยทีละน้อยนี่แหละครับขี้สร้าง
ราคาก็อีต่อกัน
บ่ว่ายิงดอกเลยเนี่ย
เออราคาก็อีต่อกัน
เวลาสร้างไปสอบมันอย่าต่อราคาครับ ก็เพิ่นก็ลดให้อยู่ดอก บ่แม่นว่าเพิ่นนี้ราคาสมโหดปานนั้น แต่ว่าค่าน้ำมันน่ะห้ามต่อ มันไปต่อบ่ได้ค่าน้ำมันน่ะนะ คิดตามกิโลแล้วยังมาต่ออีกก็ตายเนาะค่ากาแฟก็บ่ได้ เห็นบ่นี่ มันต้องหัดหัดขั้นตอนแรกก่อนคือ ซื้อเครื่องเก่ามารื้อก่อนนะครับ พอถอดไปแล้วทีนี้เราก็หัดซ่อมเปลี่ยนอะไหล่ วิเคราะห์อะไหล่ว่าอาการอันไหนเสียอันไหนบ่เสีย มันสิได้เปลี่ยนถูกมันสิบ่ได้เสียเวลา เด้
มันว่า
เว้าไปซั่นแหละ มีน้องเว้า นี่ชุดนี้พันหนึ่งนี่พยักได้บ่นี่ เปลี่ยนให้วนเปลี่ยนมอเตอร์เปลี่ยนดีซี โอนเงินมาโลด ส่งให้ทันที เนี่ย ไม่อย่างไรมั้งเนี่ยแดดร้อนๆหาของห้างไปขาย น้ำก็ท่วมเพราะน้ำ ท่วมมูลนิธิปฏิเหตุเลยพี่น้องเอ้ยเฮ้ยไม่อยากอีพาก <laughs> นี่อันนี้กับป้าบักม่วงเลยอยากกินบักม่วงก็มาเอารถเลย กินฟรีเจ้าของไปบุ เนี่ย มันต้องหัดถอดก่อนเนาะขั้นตอนแรกอีหลีบ่ได้ว่าตัวบ่ได้เล่นบ่เล่นเนี่ยนะ คนที่เป็นสร้างก็ต้องหัดถอดก่อนซื้อของห้างมาถอดก่อนถอดให้เป็น ถ้าถอดไปแล้วมันก็สิซ่อมเป็น เพราะว่าถ้าเรารู้อาการแล้วเราสิถอดเปลี่ยนอะไรตัวนั้นตัวนี้ถ้าถอดบ่เป็นมันก็ เรียบร้อยเด้เฮ็ดของห้างงานเข้าอีกเด้ เคียง โยกก่อนก็ได้เพียงกันน่ะ นี่นะครับส่วนสิได้แต่ละบาทแต่ละสตางค์นี่โอ๊ยยากจริงๆเนาะ เคียงถูกๆก็มีครับตามสภาพ คันของห้างนี่เอิ้นรถครับนี่โทรเอิ้นรถไปฮอดหม้อง บ่เว้าหลายใหญ่ห้าง ไลฟ์สดอย่างเดียวบ่มีคนเบิ่งก็ช่าง นี่บ่นี่ โอ้ยส่วนสิได้แต่ละอันเนาะ ห้ามต่อราคานะ ห้ามว่าแพงคันแพงบ่ซื้อ ใส่ซื้อค่าน้ำมัน ค่าคนยก บ่แม่นน้อยๆเนาะ วันนี้ก็วันเสาร์แล้วครับ กว่าจะเป็นช่างนี่ต้อง ซื้อของเก่ามาม้างก่อน ม้างให้เป็น ม้างให้ถูกจุด แล้วเวลาซ่อมมันจะซ่อมง่าย เข้าใจบ่ มีอย่างอยากถามก็ถามได้ครับ อะไรมีขายในเพียง เพียงนี่ก็มีครับนี่มีขายหมด มีขายทุกอย่างว่าได้ซื้อ บ่มีก็หาให้ เอาครับคลิปนี้ก็สำเร็จครับ คลิปหน้าเขาว่ากันไหม โอเคบ่ ถ้าใครติดปัญหาอะไรก็สอบถามได้ครับ หรือว่าจะต้องการอะไรตัวไหนก็ กินกลางเข้ามานะครับนี่ครับเห็นปะ อันนี้เอามาซ้อมมือ
ส่วนมือขี่มายังผมมีค่ากาแฟใช่ไหม
ซ้อมมือซ้อมมือเวลาเป็นช่างเราต้องรื้อให้เป็นก่อน พอรื้อไปแล้ว มันก็จะซ่อมเป็นเองอัตโนมัติ เข้าใจบ่พี่น้อง ใช้ได้อย่างกับปิ้งกลางหมด มีขายให้หมด สากกระเบือเรือรบรุ่นเก่ารุ่นใหม่ มีหมด มันมีก็หาให้ เราจะได้กำไร เขาเราเคยอยากเอา มากมาย นี่ครับเนี่ย แปดเจ็ดศูนย์แปดหก ลีลาไหลนังเขาซื้ออะไรกันมั่งตั้งกิโล เห็นมั้ยเนี่ย มอเตอร์ อยากได้รุ่นใดมีมัด เพิ่นว่าบ้า บ้าก็บ้าสิวะ ใครว่าบ้าก็ช่างเขา เพราะเรามันบ้าอีหลี เนี่ย โดยช่างผู้ ไม่ชำนาญการ กันจริงเลยเขาบอกว่าเฮ็ดดอกพี่น้องนะมัน อันนี้แผง power สิพาถอดแผง power ขั้นตอนแรกถอดตัวนี้ก่อน หนึ่งตัว ตัวนี้ ตัวที่สอง เห็นบ่ แล้วก็ดึงออกมานั่น ออกแล้วเดี๋ยวมันออกบ่ได้ มันต้องเอาล้าวนี่ออกก่อนเนี่ย เนี่ยต้องเอานี่ออกก่อน เดี๋ยวเอาเอาอันนี้ออกก่อนนี่ เพราะนี่มีคานเหล็กขันไว้อยู่ ต้องเอาคานเหล็กออก แจ๊กแต่ใส่มันยังก็ดอกก็เรียกเหล็กอะไร หนักคือ ห้ามัน น็อตมาสั่นเป็นร้อย อะไรตัวเดียวนึง ถอดว่าสั่น เทียนหาบตาหมด เนี่ยมันจะคายอยู่เดี๋ยวไม่เกี่ยวเลยมันจะคายอยู่เนี่ยเอาเพนเหนียวแล้วมันจะคายไปนี่เนี่ย ใส่ไปมันออกไม่ได้เห็นหมดเนี่ย โอ้ยอ่อนสอนสัตว์ มางแม่นี่มัด มันยังมาคายอยู่อีก เออ อย่างนี้ก็คือ นี่แหละประมาณนี้แหละ เออเออเออ อันนี้จะเอียงแน่ตรงนี้ นี่ออกหมดครับ ถ้าสนใจเครื่องใต้กระสานก็ติดต่อกิ่งกลางได้เลย บอกน้องหัวมันไปสั่นละอย่าถือจะซ่ากันเถอะ ฝากถึงสร้างสุภูสุคน ก็จะได้ของห้างทั้งหมด มีหลายโพด นี่ครับ นี่แยก เป็นสัดเป็นส่วน นะครับ เรามาลื้อเรามาลื้อ ลื้ออย่างเดียวครับ นี่ครับนี่ ถอดอย่างเดียวเลย แผนกถอดเนาะ ส่วนอะไร ตัวอะไรกะ ใส่ได้กะ ขายให้เขา วันนี้มันซื้อ ขายหมด ไม่ใจรถเลี้ยงบ้างนี่ บ่ผิดหวังแท้ ซ่อมแล้วก็ซ่อม ทั่วฟ้าเมืองไทย คือกันอันนี้โยกได้ด้วย
เออ
บวกเลย เพียมาลัดไปเอาฟ้าเดียวกัน เนี่ยเอาเลย เราถึง นี่ครับขอบคุณที่เข้ามารับชมครับนี่ครับ สดๆเลยครับนี่ ข้างหลังเลย เห็นไหมครับนี่ ยกขึ้นมาข้างหลังข้างอย่าง นี่ สำนีกับสำนีกันไม่ต้องลงแล้วสิบห้าทีแล้ว คลิปหน้าก็ว่ากันใหม่เด้อ ขอบคุณทุกการรับชม ทุกการติดตาม ขอบคุณที่ สับตะไคร้ ใบมะกรูด มาให้ ตัวจะไหนมาเนี่ย มันต้องดึงทั้งโอ้ทุกคน สลักไว้ สำนี้แหละครับ